สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมากับ EP สาม เรื่องของการตรวจสอบชนิดข้อมูลและการแปลงชนิดข้อมูล ซึ่งฟังก์ชันที่เราจะใช้หลักๆก็จะมีอยู่ สี่ ฟังก์ชันนะครับ หรือคำสั่ง สี่ คำสั่งด้วยกัน ก็จะมีคำสั่ง type คำสั่ง int float และก็ string หรือว่า str โดยนะครับการตรวจสอบชนิดข้อมูลเนี่ยเราจะใช้คำสั่ง type ผมเคยพาทำไปแล้วหลายๆ EP นะครับตั้งแต่ EP หนึ่ง EP สอง ก็ทำไปแล้วบางส่วน แต่วันนี้จะมาพูดกันว่าผลลัพธ์มันจะอยู่ในรูปแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้คำสั่ง type เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกัน เริ่มต้นจากอันแรกนะครับจะเป็นผลลัพธ์ที่ออกมาเป็น class int นะครับ class int ก็คือเป็นเราตรวจสอบแล้วว่าข้อมูลชนิดนั้นนะครับออกมาเป็น integer หรือว่าเป็นจำนวนเต็มนั่นเองนะแล้วนอกจากตัวคำสั่ง type ที่ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น class int แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีผลลัพธ์อื่นๆอีก สอง รูปแบบนะครับ ได้แก่ตัวที่หนึ่งนะครับ str หรือว่าเป็น string ถ้าผลลัพธ์ในช่องนี้นะครับออกมาเป็น str นะ ขออนุญาตนะครับ ผมจะเขียนให้ดูว่าถ้าเกิดมันออกมาเป็น str นะแทนที่ int เนี่ยแสดงว่าข้อมูลที่เราตรวจสอบนั้นเป็นชนิดข้อความนะครับนะเดี๋ยวเราจะเห็นว่าประโยชน์มันมีประโยชน์ยังไงในการตรวจสอบชนิดข้อมูลแล้วก็การแปลงชนิดข้อมูล เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูในเว็บไซต์ rep dot it นะครับ ถัดมาถ้ากรณีที่มันออกมาเป็น float นะครับนะ float เนี่ยแสดงว่าข้อมูลชนิดนั้นนะครับเป็นตัวเลขจำนวนจริง หรือว่าเป็นตัวเลขที่อยู่ในรูปแบบของทศนิยมนะครับ ในการแปลงชนิดข้อมูลต่างๆ ผมขอยกตัวอย่างเป็นบรรทัดที่ แปด ถึงบรรทัดที่ สิบเอ็ด ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังดูคลิปวิดีโออยู่นะครับ อยากจะเอาโค้ดไปดูหรือว่าเข้าถึง Source Code ตัวนี้ก็กดที่ลิงก์ใน description ของวิดีโอได้เลย เพราะว่าผมเขียนไว้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเซฟอัตโนมัตินะครับ ใครที่เข้ามาก็จะสามารถดูได้แบบแบบ Public เลยนะ โอเค สังเกตดูนะครับว่าอันแรกเนี่ยเป็นสามบวกห้านะครับ ผมเคยบอกไปแล้วว่าสามบวกห้าผลลัพธ์ก็คือมันจะออกมาเป็นตัวเลขจำนวนเต็มถูกไหมครับนะผมจะลองทำให้มีตัวเลขอีกชนิดหนึ่งก็แล้วกัน ให้ออกมาเป็นตัวเลขที่เป็นทศนิยมนะครับสาม เอาห้า ห้าหาร เอาเป็นตัวเลขที่ลงตัวนะครับ เป็นหกหารสองก็แล้วกัน โอเคนะครับแล้วก็จะปริ้นปริ้นการตรวจสอบชนิดข้อมูลของหกหารสองนะครับ ก็ใส่คำสั่ง type นะครับเข้าไปเลยหกหารสองอ่ะเสร็จเรียบร้อย กดรันโปรแกรมเลยครับ อ่าทีนี้ผลลัพธ์อยู่ทางด้านขวามือครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับ แปดตัวนี้นะครับ ได้มาจาก สามบวกห้าจริงไหมครับ สามบวกห้าซึ่งเป็นตัวเลขที่เป็นชนิด integer นะครับหรือว่าจำนวนเต็มนะ ถัดมาครับผลลัพธ์ตัวนี้ มาจากหกหารสองซึ่งมีค่าเท่ากับสามถ้าในทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ เราจะมองว่ามันคือสามธรรมดาถูกไหมครับ แต่ให้เข้าใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผ่านตัวดำเนินการหารในภาษา Python นะครับผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็น float เสมอนะแล้วมันก็จะอยู่ในรูปแบบของ float ใช่ไหมครับ class float เห็นไหมครับ นะ class float หรือว่าชนิดข้อมูล สามจุดศูนย์ นี่คือ ทศนิยมนั่นเองนะสังเกตดูว่าเอ้าทำไมตอนที่เราตั้งหารเนี่ยตัวหกมันก็เป็นจำนวนเต็มไม่ใช่เหรออ่ะสองก็เป็นจำนวนเต็มไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงไม่ออกมาเป็นสามอย่างที่เราคิดไว้ล่ะ จริงไหมครับ นะเพราะฉะนั้นนี่คือคุณสมบัติของภาษา Python นะครับนะที่เราจะเห็นมันออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าอยากจะให้มันเป็นสามต้องทำไง เดี๋ยวมาดูวิธีเดี๋ยวจะพาทำนะครับ อ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายสามบวกห้าตัวนี้ไม่ได้ผลลัพธ์นะครับไม่ได้ผลลัพธ์จากการบวกกันแต่มันคือข้อความจำได้ใช่ไหมครับในตัวอย่างก่อนหน้านี้ โอเคเดี๋ยวมาลองต่อนะครับ ทีนี้นะครับทำไมผมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดก็มาดูครับมันมีเหตุผลอยู่ว่า กรณีที่เรามีการรับข้อมูลผ่านทางแป้นพิมพ์มาใช่ไหมครับแล้วเราอยากจะให้มีการบวกกันของตัวเลขนะครับสักชุดหนึ่งอ่ะสักคู่หนึ่งก็แล้วกันเอาง่ายๆนะครับ ตัวแรกจะให้ a นะครับให้ตัวแปร a นะครับมีค่าเท่ากับ input แล้วก็ใส่ข้อความว่า ให้ enter value a นะครับ value a ก็คือให้ใส่ค่าของตัวแปร a โอเคไหมครับ ถัดมาตัวที่สองครับ ก็มีตัวแปร b ครับซึ่งจะ input เข้ามาเหมือนกันนะ input แล้วก็ใส่ enter value b นะครับ นะสองบรรทัดนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะนำ a กับ b นี้มา บวกกันนะให้ c มีค่าเท่ากับ a บวกกับ b นะครับ นะแล้วทีนี้ เมื่อเราได้ผลลัพธ์จากการบวกกันใช่ไหม เราจะให้ print c ออกมา โอเคไหมครับ เอาง่ายๆก็คือให้กรอกค่า a เข้าไปกรอกค่า b เข้าไปเสร็จแล้วให้ a กับ b บวกกันนะครับ ไปเก็บไว้ที่ตัวแปร c นะพอตัวแปร c แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะต้องเอาตัวแปร c หรือเอาผลลัพธ์แสดงออกมาทางหน้าจอ โอเคไหมครับ อ่าผมจะลองรันให้ดูนะ แล้วเราก็ลองลบนะครับบรรทัดที่อยู่ด้านบนออกไป เพื่อไม่ให้มันสับสนนะครับ มันเยอะเกินไปเดี๋ยวเราจะงงว่าผลลัพธ์มันอะไรเยอะแยะ อ่าเสร็จแล้วรันเลยครับ อ่าใส่ค่าของ a ให้ a มีค่าเท่ากับ สี่สิบ ก็แล้วกัน enter ปุ๊บ แล้วให้ b เท่ากับ อ่าสามสิบห้า เนาะ ผลลัพธ์มันควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ ง่ายๆเลยตัวเลขง่ายๆ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหม แต่พอผม enter ปุ๊บนะครับ สังเกตดูว่า อ้าว ทำไม สี่สิบ กับ สามสิบห้า บวกกันได้ สี่พันสามสิบห้า เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าค่าของตัวแปร a กับตัวแปร b นั้นอยู่ในรูปแบบของ อ่าเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะ ผมจะแคปหน้าจอแล้วก็ลองเขียนอธิบายให้ดูนะครับ โอเค A ที่รับเข้ามาก็อยู่ในรูปแบบของ string B ที่รับเข้ามาก็อยู่ในรูปแบบของ string เพราะฉะนั้นเมื่อมีการเอา A นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่สิบ ที่อยู่ในรูปแบบของข้อความหรือ string เนี่ยนะครับ มาบวกกับ B ซึ่ง B เองก็มีข้อมูลของ B เนี่ยก็เป็นชนิดข้อความเหมือนกันนะเมื่อเอาข้อความมาบวกกัน ข้อความหนึ่งเอ่อข้อความสองข้อความมาบวกกันจะเป็นการเอาข้อความมาต่อกันหรือเรียงต่อกัน โอเคไหมครับ นี่คือลักษณะของภาษา Python นะครับ สามารถเอามาบวกกันได้ด้วยอ่านี่ผมยังไม่ได้พูดถึงการคูณนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ผลลัพธ์ก็เลยมีค่าเท่ากับ สี่ศูนย์สามห้า ที่อยู่ในรูปแบบของข้อความ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูอีกรูปแบบหนึ่งครับ อ่ามาดูรูปแบบของการบวกกันของ A กับ B นะ โดยที่เราเนี่ยนะครับ จะมีการแปลงชนิดข้อมูลก่อนนะโดยขั้นตอนการแปลงชนิดข้อมูลเราก็จะแปลงแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้สับสนเนาะ ก็ให้ A นะครับ มีค่าเท่ากับ int a ฮะ อันนี้อย่าสับสนนะครับ a เท่ากับ int a แปลว่าอะไร ก็คือว่าให้ a ใหม่เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับการแปลงข้อมูลจาก a เดิมให้เป็นชนิด integer หรือว่าจำนวนเต็ม โอเคไหมครับ เช่นเดียวกัน b ก็เหมือนกัน ให้ตัวแปร b นะครับ แปลงข้อมูลเป็นชนิด int เหมือนกัน มันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนะ a ใหม่มีค่าเท่ากับ a เดิมที่ถูกแปลงเป็น integer นะครับ และ b ตัวใหม่ก็มีค่าเท่ากับ b ตัวเดิมที่แปลงเป็น integer ตัวใหม่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเราสร้างขึ้นมาใหม่นะ แต่หมายถึงการเปลี่ยนค่าหรือการกำหนดค่าให้กับตัว a ใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นแหละนะครับนะทีนี้เราจะนำ a กับ b มาบวกกัน แล้วมาดูผลลัพธ์ว่ามันจะต่างกันหรือไม่นะครับดูผลลัพธ์เราจะให้มีผลลัพธ์ครั้งแรกนะครับ โดยที่ ให้ a เนี่ยนะครับ a กับ b เนี่ยบวกกันในรูปแบบที่เป็นข้อความก่อนนะ a บวก b อันนี้เหมือนเดิมนะ a บวก b นะครับ enter ไม่ได้ถ้า enter มันจะใส่อะไรมาให้ไม่รู้นะครับ มันจะพิมพ์คำสั่งอัตโนมัติให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอลักษณะแบบนี้ก็พยายามนะครับ กดข้างนอกเอา โอเค เราจะพิมพ์ c รอบแรกนะครับพิมพ์ c รอบแรกโดยให้ c ตัวแรกเนี่ยนะครับ ยังไม่ถูกแปลงชนิดข้อมูล แต่ c รอบที่สองเนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่ได้จาก a กับ b ที่แปลงชนิดข้อมูลเป็น integer แล้ว แล้วลองรันดูครับว่า สอง บรรทัดนั้นจะมีความแตกต่างกันยังไง อ่ะ ใส่อันแรกเหมือนเดิมนะครับ สี่สิบ แล้วก็ b มีค่าเท่ากับ สามสิบห้า นะครับ อ่า ผลลัพธ์ครั้งแรกก็จะเป็น สี่ศูนย์สามห้า นั่นคือเป็นข้อความ เขียนนะครับ เป็นข้อความ ผลลัพธ์ครั้งแรกจะเป็น สี่ศูนย์สามห้า ซึ่งอยู่ในลักษณะของข้อความนะครับ นะถัดมาตัวนี้นะครับ นะสี่ศูนย์สามห้า มาจาก สี่สิบ กับบวกกับ สามสิบห้า แต่ทั้งสองเป็นอะไรครับ เป็นข้อความนะผลลัพธ์ก็เลยเป็น สี่ศูนย์สามห้า หรือการต่อข้อความกันนั่นเอง ถัดมา เจ็ดสิบห้า ด้านล่างเนี่ยมาจากการแปลงนะครับ โดยการเอาตัวนี้มาแปลง นะ int แล้วข้างในคืออะไรครับ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ นะ int ตัวแรกเป็น สี่สิบนะแล้วก็ตัวที่สองก็แปลง int อีกครับ int int ข้างในก็จะเป็น สามสิบห้า นะครับ เห็นไหมครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการแปลงข้อความให้เป็น integer ก็จะกลายเป็น สี่สิบ เพียวๆ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ สามสิบห้า เพียวๆ เช่นกัน พอ สี่สิบ กับ สามสิบห้า บวกกันก็เลยกลายเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้นี่แหละคือประโยชน์ทำไมเราถึงต้องมีการเอา integer หรือฟังก์ชัน integer มาแปลงตัวแปรนะครับ มาแปลงข้อมูลชนิดต่างๆ เหตุผลง่ายๆก็คือบางครั้งเรามีเจตนาที่จะ input ตัวเลขเข้าไปนะครับ แล้วเอานำตัวเลขไปดำเนินการกันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูสไลด์กันต่อนะครับ ถัดมานะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าชนิดของข้อมูลถูกแปลงเป็นยังไง เราก็ลองไปแล้วว่ามีการแปลงชนิดข้อมูลทีนี้มาฟังทฤษฎีนิดนึงนะครับ การแปลงชนิดข้อมูลก็จะใช้คำสั่งอยู่ สามคำสั่งด้วยกัน โดยคำสั่งแรกก็จะเป็นคำสั่ง int นะครับ คำสั่ง int คำสั่งที่สองก็เป็น string คำสั่งที่สามก็จะเป็นทศนิยม โอเคไหมครับ มี integer นะครับ มี string แล้วก็มี float นะ ถ้าเรามีตัวแปรนะครับ ตัวแปร y ซึ่งมีค่าเท่ากับ ห้าจุดศูนย์ ซึ่งแน่นอนว่า ห้าจุดศูนย์ ก็คือตัวแปรชนิดอะไรครับ ชนิด float นะครับ float นะเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำตัวแปร y นี่แหละนะครับ มาแปลงข้อมูล โดยการใช้คำสั่ง integer นะเอา integer เนี่ยไปครอบ y y ที่เป็นสีน้ำเงินนี่นะ หมายถึง y ตัวเดิมนะครับนะแล้วจะได้ y ตัวใหม่นะครับ มีค่าเท่ากับ การแปลง integer นะครับ ให้กับ y ตัวเดิมนะผลลัพธ์ก็เลยออกมาเป็น y ตัวใหม่ y ตัวใหม่นะครับ มีค่าเท่ากับ ห้า ที่อยู่ในรูปแบบของ integer นั่นเอง โอเคนะครับ เช่นเดียวกันถ้าเราเอา y มาแปลงมาแปลงข้อมูลใช่ไหมครับ จากเดิม y ห้าจุดศูนย์ มาแปลงด้วยคำสั่งแบบนี้ล่ะคำสั่ง str วงเล็บ y นะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ y ตัวใหม่เป็น y เท่ากับข้อความ ห้าจุดศูนย์ นั่นเอง โอเคไหมครับนะแล้วถ้าใช้ float ล่ะ float มาแปลง float มันก็เป็น float อยู่ดี ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอสิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาต่อกันเรื่องของตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ของภาษา Python นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ